สวัสดีครับพบกับผมต้อมหมิงซื่อนะครับวันนี้ผมต้อมหมิงซื่อจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูวิธีการแกะทำความสะอาดการ์ดจอนะครับแล้วก็ใส่ซิลิโคนใหม่นะครับ การ์ดจอ 1080 Ti นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยนะครับ แกะด้านหลังก่อนนะครับ ตอนนี้ที่กล้าแกะเพราะว่ามันเป็นมือสองนะครับมันหมดประกันไปแล้วนะครับ แล้วก็มันเป็นฝุ่นด้วยนะครับก็แกะทำความสะอาดนะครับแล้วก็น่าจะอัดซิลิโคนใหม่นะครับ ถ้าเป็นมือหนึ่งก็ไม่แนะนำให้แกะนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวประกันมันจะขาดนะครับ ถ้ามันเสียหรือว่ามีปัญหานะครับถ้าเป็นมือหนึ่งนะครับให้แนะนำ ให้ส่งเคลมดีกว่านะครับ แล้วก็แกะสายพัดลมกับสายไฟนะครับออกก่อนนะครับ เป็นสายหลอดไฟนะครับ มันอาจจะแกะยากนิดนึงนะครับ ซิลิโคนเดิมนี่มันแข็งหมดแล้วนะครับตอนนี้ แล้วก็ขี้ฝุ่นก็แบบเยอะมากนะครับ เป็นติดแบบเป็นก้อนเลยนะครับ สะสมมานานครับ แล้วก็ซิงก์ก็เป็นฝุ่นเยอะมากนะครับ เดี๋ยวก็เอาไปเป่าฝุ่นก่อนนะครับ เมื่อกี้ไปเป่าฝุ่นเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ก็ไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะน็อตออกก่อนนะครับ อยู่ข้างบนนี้4ตัวนะครับ แล้วก็มีแถวตรงนี้อีกนะครับ น็อตเยอะเหมือนกันนะครับ ก็แกะก็ต้องแยกไว้นะครับ ถ้าไม่แยกเป็นสัดเป็นส่วนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะปนกันแล้วก็ ตอนประกอบมันจะเหลือนะครับ ตรงนี้อีกนะครับ ครับเมื่อกี้ก็แกะน็อตบนแผงวงจรเสร็จหมดแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาแกะด้านหน้าตรงนี้นะครับ ก็มีน็อตด้านบนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวต้องเช็ดซิลิโคนตรงนี้ออกก่อนนะครับ เพราะว่ามันแห้งติดนะครับ ซิลิโคนมันจะ แข็งๆ มันอาจจะเช็ดยากนิดนึงนะครับ ใช้ กระดาษทิชชู่นะครับ เช็ดออก แล้วก็ใช้แปรงทำความสะอาดนะครับ อันนี้ผมใช้แปรงฟันนะครับ เพราะว่าซิลิโคนมันแข็งติดนะครับ มันออกยากนิดนึงนะครับ ก็ต้องใส่น้ำยาทำความสะอาดด้วยนะครับ ก็โทโมแพดน่าจะ ยังไม่เปลี่ยนนะครับ เพราะว่าน่าจะใช้ได้อยู่ ก็อีกสักพักหนึ่ง อาจจะอีกสักปีหนึ่งก็ได้นะครับ ก็ค่อยเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวดูๆไปก่อนนะครับ ก็ตอนนี้ก็ทำความสะอาดแล้วก็เปลี่ยนแค่ ซิลิโคนไปก่อนนะครับ เพราะว่าเป็นการ์ดจอมือสองมันก็เลยเป็นแบบ ขี้ฝุ่นเยอะมากนะครับ เป็นขี้ฝุ่นสะสมนะครับ อันนี้ผมก็คือใช้น้ำยานะครับ ใส่น้ำยาแล้วก็ขัดนะครับ ถ้าใครได้ดูคลิปที่แล้วนะครับ คลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็มันเป็นน้ำยาทำความสะอาดเมนบอร์ดนะครับ ทำความสะอาดแผงวงจรนะครับ ก็อาจจะขัดเยอะนิดนึงนะครับ เพราะว่านานๆแกะนะครับ เป็นปีแล้วนะครับนี่ครับ อันนี้น่าจะเป็นปีแล้วน่าจะยังไม่เคยแกะนะครับ ตรงนี้ก็เป็นซิงค์ก็จะมีคราบของซิลิโคนติดอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ใช้กระดาษทิชชู่ครับเช็ดออกนะครับ อันนี้ผมเป่าฝุ่นมาแล้วนะครับ แต่ ตอนที่เป่าฝุ่นผมไม่ได้อัดวิดีโอไว้นะครับ อันนี้ก็ใช้น้ำยาทำความสะอาดเหมือนเดิมนะครับ คือช่วงนี้เหรียญก็ ราคาตกจากปีที่แล้วนะครับ ตก ตอนนั้นก็อยู่ที่ 160,000 150,000 นะครับ อีเธอเรียมนะครับ แล้วก็ตกลงมาสุดๆก็ประมาณ 80,000 นะครับ ขณะที่ผมอัดคลิปนี่ก็ตอนนี้ก็ประมาณ 100,000 นะครับ เหรียญอีเธอเรียมนะครับ บิตคอยน์ก็ประมาณ 130,000 นะครับ ตอนนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นโครงนะครับ โครงด้านบนที่ครอบกับ พัดลมนะครับ ก็เป็นขี้ฝุ่นก็ขัด ทำความสะอาดนิดหน่อยนะครับ มันจะเป็นพวกคราบฝุ่นเหนียวๆครับติดอยู่นะครับ ก็ต้องเช็ดทำความสะอาด แล้วก็ตอนนี้ก็ทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ ใส่น็อตเข้าที่เดิมนะครับ ที่จริงก็ลืมไปนะครับว่าตรงนี้ไม่แกะก็ได้นะครับ แต่ก็เอาน็อตออกไปแล้วก็เลย ตามเลยนะครับ ครับทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ ใส่ซิลิโคนนะครับ ซิลิโคนอำไพพงศ์นะครับ <laughs> ไม่ใช่ครับ คือเป็นซิลิโคนใส่ CPU นี่แหละครับ ก็ สามารถใส่การ์ดจอได้นะครับ ใส่ไม่เยอะนะครับ ที่จริงผมก็กะไม่ถูกนะครับ มันก็ไม่เยอะนะครับ ประมาณ นิดๆนะครับ ก็ คนอื่นก็คงไม่เยอะขนาดนี้แล้วครับ <laughs> ใส่เพลินไปนิดนึงนะครับ เกลี่ยไว้ด้วยนะครับ ก็มันก็ไม่ได้ใส่เยอะขนาดนี้ครับ แต่ผมก็ไม่ได้ใส่เยอะนะครับ ใส่บางๆ มันใส่ไปใส่มามันก็เพลินๆนะครับ แล้วก็ประกอบซิงค์ใส่ที่เดิมนะครับ แล้วก็ลองขยับดูสักนิดนึงว่ามัน ตรงล็อกอะไรหรือเปล่านะครับ พอเสร็จแล้วก็ขันน็อตเหมือนเดิมนะครับ ขันน็อตอย่าให้เหลือนะครับ หลักๆคือที่สำคัญที่สุดนะครับน็อต4ตัวเนี่ยนะครับ เป็นตัวยึด ตัวบอร์ดของการ์ดจอนะครับกับซิงค์นะครับ หลักๆก็คือ4ตัวนี้เลยครับ ก็ดูให้ดีนะครับน็อตตัวนี้มันจะมีสปริงด้วยนะครับ ก็ระวังอย่าให้หลุดนะครับ แล้วก็มาใส่พัดลมนะครับ ที่จริงมันแกะไม่ยากนะครับ แต่ก็เน้นนะครับ เน้นย้ำว่าต้องหมดประกันก่อนนะครับ คือถ้ามันยังอยู่ในประกันอยู่แล้วเรามาแกะนี่มันเคลมไม่ได้นะครับ คือตอนนี้ก็คือมันหมดประกันไปแล้วนะ เลยแบบกล้าแกะออกมาทำความสะอาดนะครับ พอติดตั้งพัดลมเข้าที่เดิมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ใส่โครงนะครับ โครงครอบพัดลมนะครับ ที่เป็นขาวๆติดโครงมันอันนั้นไม่ใช่ฝุ่นนะครับ มันเป็นรอยครับ <laughs> แต่คุณภาพก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ก็โครงมันเป็นรอยนิดนึงครับ ก็ขันน็อตใส่กับที่เดิมนะครับ แล้วก็จะมีน็อตที่เหลือที่ยังใส่ไม่หมดนะครับ ก็มีด้านล่างอีกนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ประกอบเสร็จหมดแล้วนะครับ แล้วก็มาเสียบสายพัดลมนะครับ แล้วก็เสียบสายไฟนะครับ จะมีแค่2สายนะครับ เป็นสายพัดลมกับสายไฟนะครับ เป็นไฟแบบไฟ LED นะครับ การ์ดจอตัวนี้มันใช้ 8 พินนะครับ 2 หัวนะครับ เพราะว่าการ์ดจอรุ่นนี้นะครับ 1080 Ti นะครับ มันใช้ไฟเยอะเหมือนกันนะครับ อัดไฟขึ้นไปประมาณ 215 วัตต์นะครับ ก็ได้อยู่ประมาณ 43-44 เมกะแฮร์ตซ์นะครับ ความแรงนะครับในการขุดนะครับ คือการทำความสะอาดการ์ดจอนะครับ แล้วก็อัดซิลิโคนใหม่นะครับ มันก็มีผลทำให้การระบายอากาศของการ์ดจอมันเย็นขึ้นนะครับ แล้วก็ความแรงในการขุดเมกะแฮชอะไรมันก็เสถียรแล้วก็มันแรงขึ้นนะครับ ระบายอากาศมันก็ดีขึ้นนะครับ ครับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องของผม ต้อมหมิงซื่อด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ